วันนี้เราอยู่กับช่อง เปย์ได้เลยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะ ไปเริ่มเล่นกันเลย
นี่นะตรงนี้
โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็ถึงแมป เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เล่นว้าย ตายเลย เมื่อกี้เราตายไป ฮึบชึบ ฮึบชึบ ฮึบชึบว้าย โอ้โหทุกคน ประเด็นคือ เริ่มใหม่หมดเลย ก็คือเริ่มใหม่หมดเลยนะจ๊ะ เซฟ ติงตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะ เราก็จะมาเล่นอีกว่า ก็คือแบบ กลับใหม่หมดเลย โอ้ยเกือบตาย นี่คือรูปแบบซากุระ ว้าย ว้าย โอเคตีดึงด่านนี้ยากสุดๆยากสุดๆก็ด้านนี้แหละ อืม ยากสุดๆยากสุดๆยากสุดๆก็ด้าน นี้แหละยากสุดๆยากสุดๆเฮ้ยเฮ้ยคนรัก อุ้ย ห้ามโดนเลเซอร์ เฮ้ย เกือบโดน
พอไปรับที่หนึ่ง โรงพยาบาล
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โดนเลเซอร์นี่ไม่ได้เลยนะ เกือบแล้วไปเท่าโดน เออ เฮ้ย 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 เราเพิ่งมาเกิดใหม่ น่าเกลียดมากที่เราต้องเริ่มใหม่หมดเลยทุกคน ไม่อยากตายแล้วอะ ถ้าเราตายนี่เรา ตายเพราะว่าตกตาย ก็ได้ ว้าย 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 ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือเราตายตลอด
อ้าวใส่เสื้อสีเขียว นี่ใส่เสื้อสีเขียวนะ
เออ จะถึงแล้ว
กับสีอะไรวะ สีเขียว
โอเคนะทุกคน โอ้ มันยากซะเหลือเกิน ยากซะเหลือเกิน โอ้ยตึง โอ้โห คน ว้าย เกือบตายนึกบาย คนครับ เราขอถึงด่าน กระโดดย้อยตรงนั้นแล้วกันนะ เพราะว่ากระโดดย้อยเราเล่นไม่เก่ง ไม่เป็นไร เราเราถึง ด่านตรงที่เป็นสะพานตรงนั้นนะ โอเค แล้วก็กระโดดไปเลย ว้าย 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 กระโดดขึ้นไปได้เลย อันนี้กระโดด ตื้อดึง โว้ ตื้อดึง อืมก็ขออภัยด้วยนะคะถ้ามีคำหยาบนะคะ ตื้อดึง อืมขอเล่นถึง มันก็ง่ายสุดทั้งทั้งหมด ขออันนี้แล้วกันอันนี้กระโดด สะพานเสี่ยงดวงอีกแล้ว เย้ อันนี้ อ้าวตาย โอ้ทุกคนเริ่มใหม่ โอ้ย อันนี้แหละ โอเค ตื้อดึง โอเคนะทุกคน ก็จริงๆนะก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออนุบก็ขออภัยนะครับ โอ้ จะทำจนกว่าเราจะทำได้ ระวังตายทุกคนว้ายกระโดดลงไปเลยตื้อดึง กระโดดอันนี้น่าจะยากมาก โดยการที่มันเป็นแบบ Roblox ผสมซากุระอันนี้ก็คือตัวละครของเราจริงๆเลยนะ ในใน Roblox เนี่ยผมก็จะเป็นสีเหลือง ชุดก็จะเป็นสีน้ำเงินเนาะกางเกงจะเป็นสีดำ รองเท้าจะเป็นรองเท้าแบบ จุดๆรองเท้าเรานะ จริงแล้ว Roblox อะ เกมเหลี่ยมๆมันก็ Minecraft เลย ไปแล้วซากุระ บายบายบาย น้องทีอะไรสักอย่างฮะ T H dot T S อะไรสักอย่าง วาย เราจะไปถึงได้ ไหนกันได้แค่เจ้าว่า เฮ้ยทุกคน เมื่อกี้เราได้ยินเสียงตื้อดึงด้วย แต่ว่าทุกคนอาจจะไม่ได้ยินนะทุกคน เออ แล้วมันก็มาโผล่ที่ตรงนี้เลย โอ้โห พระเจ้าช่วยเรา ขอบคุณพระเจ้าเจ้า ตื้อดึง ตามบันได มันมันสั่นดื้อ สันดูริก อือหือก็มา สูงขนาด เฮ้ย สูงเกินไปนะตื้อดึง เฮ้ยด้านกระโดดเลย ชอบ ชอบมากทุกคน เอาตาย โอ้โห กลับมาเกิดใหม่ กลับมาเกิดใหม่ ไป อ้าวตายอีกแล้ว โอ้ย เกิดใหม่ได้อีกครั้ง อืม ผมจะไม่ทนแล้วนะเนี่ย ตื้อดึง อุย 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 ว้าย ถ้าถามว่าใครเป็นคนพากย์ตื้อดึง ฉัน พากย์ตื้อดึงเอง ตื้อดึง เดินจบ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  ตื้อดึง อันนี้เปลี่ยน คนไปไป
ยังไม่ใส่
อึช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 
พี่เจ้าหนูขอรถไปด้วยได้ไหม
โอเคนะ พี่ถ่ายคลิปอยู่ก็บอกว่าถ่ายคลิปอยู่ โอเคนะทุกคนตอนนี้ไม่มีอะไรรบกวน
อืม
ตอนนี้นะครับทุกคนเอาว่า โอเคนะครับทุกคนก็มาเกิดใหม่โดยจะ ท่านผู้ชมครับซื้อ Robux ถึง ซื้อ Robux แล้วก็ได้เจอกันนี่ ตื้อดึง แล้วก็ไม่ซื้อ Robux หายไปแล้ว ปึ๊ช ปึ๊ช เลเซอร์น้อยหน่อย น้อยหน่อยแต่ใจมัน เออ เฮ้ย ตื้อดึง เย้ เราไม่ตายนะ ตื้อดึง อันนี้ยากจัง เฮ้ย ตรงกลางรอดแล้ว โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เรากลับมาเกิดอีกที โอเค ตื้อดึง เดี๋ยวสิ
โทรศัพท์พ่อใหญ่มึงดัง
ตอนนี้มันอะไรกัน
ได้ยินไหมโทรศัพท์